สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวเกษตรกรที่รักทุกท่านนะครับ ผมลุงชัยหัวใจเกษตรนะครับ จะมาแบ่งปันข้อมูลราคาผัก ราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรนะครับ ทุกท่านสามารถนำข้อมูลไปใช้ในการวางแผนและก็การเพาะปลูกนะครับ และก็วางแผนการตลาดเพื่อมีกินมีใช้มีรายได้ ประสบความสำเร็จจากอาชีพเกษตรกรรม ขอเชิญรับฟังกันได้เลยนะครับผม ราคาผักประจำวันนี้วันที่ 15 นะครับ เดือนกันยายน 2564 นะครับผมเริ่มจากกระเจี๊ยบเขียวนะครับขายราคาตั้งแต่ 20 ถึง 24 บาทต่อกิโลกรัมกะหล่ำดอก ราคาขายตั้งแต่ 20 ถึง 25 บาทต่อกิโลกรัมกะหล่ำปลีราคาขายตั้งแต่ 15 ถึง 20 บาทต่อกิโลกรัม ดอกกุยช่ายราคาขายตั้งแต่ 70 บาทต่อกิโลกรัม ขึ้นฉ่ายราคาขายตั้งแต่ 80 ถึง 90 บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดอ่อนปอกเปลือก ราคาขายตั้งแต่ 20 ถึง 26 บาทต่อกิโลกรัม ยอดคะน้าราคาขายตั้งแต่ 34 ถึง 42 บาทต่อกิโลกรัม ต้นคะน้าราคาขายตั้งแต่ 28 ถึง 36 บาทต่อกิโลกรัม คะน้าฮ่องกงราคาขายตั้งแต่ 95 บาทต่อกิโลกรัม ชะอมราคาขายตั้งแต่ 14 ถึง 15 บาทต่อกรัม ถั่วฝักยาวราคาขายตั้งแต่ 28 ถึง 30 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วพูราคาขายตั้งแต่ 60 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตาหวานราคาขายตั้งแต่ 120 ถึง 130 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตาไม่หวานราคาขายตั้งแต่ 120 ถึง 130 บาทต่อกิโลกรัม บวบหอมราคาขายตั้งแต่ 20 ถึง 24 บาทต่อกิโลกรัม บวบเหลี่ยมราคาขายตั้งแต่ 16 ถึง 24 บาทต่อกิโลกรัม บวบงูราคาขายตั้งแต่ 20 ถึง 25 บาทต่อกิโลกรัม กระเฉดยอดราคาขายตั้งแต่ 16 ถึง 20 บาทต่อกรัม โอ้ผักกระเฉดยอดก็ราคาดีนะครับ วันนี้ 16 ถึง 20 บาทต่อกรัมนะครับ ก็ผักกระเฉดเนี่ยใช้เป็นผักข้างเคียงนะครับในเมนูอาหารหลาย ๆ ชนิดนะครับอย่างเช่นส้มตำเนี่ยนะครับก็กินกับผักกระเฉดนะครับ ก็อร่อยนะครับ ส้มตำหรือว่าพวกตำมั่วตำอะไรต่างๆนะครับ ก็อร่อยนะครับผมนะครับกวางตุ้งดอกราคาขายตั้งแต่ 16 ถึง 20 บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งใบราคาขายตั้งแต่ 16 ถึง 20 บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งไต้หวันราคาขายตั้งแต่ 25 ถึง 30 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดขาวลุยราคาขายตั้งแต่ 15 ถึง 16 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดหอมราคาขายตั้งแต่ 70 ถึง 80 บาทต่อกิโลกรัม หัวไชเท้าราคาขายตั้งแต่ 20 ถึง 25 บาทต่อกิโลกรัมอ้อราคาหัวไชเท้าวันนี้โอ้20 ถึง 25 เนี่ยไม่ถูกนะครับ ก็คงจะเป็นช่วงปลายฤดูฝนนะครับ ช่วงนี้ก็หัวไชเท้าก็คงจะออกน้อยนะครับ คงจะเก็บเกี่ยวออกหมดนั่นแหละแล้วก็อาจจะมีการขุดเตรียมดินแล้วก็เตรียมปลูกนะครับ ในช่วงต้นฤดูหนาวนะครับ ก็เลยทำให้หัวไชเท้ามีราคาปรับขึ้นมานะครับ ผักบุ้งจีนนะครับ วันนี้ ราคาขายตั้งแต่ 32 ถึง 36 บาทต่อกิโลกรัมผักบุ้งจีนวันนี้ก็ราคาดีนะครับ 32 ถึง 36 บาทต่อกิโลกรัมอู้ยินดียินดีกับเกษตรกรนะครับที่ปลูกผักบุ้งจีนนะครับ ผักบุ้งไทย 50-60 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ราคาขายวันนี้ ฟักเขียวอ่อนราคาขายวันนี้ 8 ถึง 12 บาทต่อกิโลกรัม ฟักเขียวแก่ราคาขายตั้งแต่ 8 ถึง 9 บาทต่อกิโลกรัมมะระขี้นกราคาขายตั้งแต่ 14 ถึง 16 บาทต่อกิโลกรัมมะระจีนราคาขายตั้งแต่ 36 ถึง 40 บาทต่อกิโลกรัมมะละกอดิบราคาขายตั้งแต่ 13 ถึง 14 บาทต่อกิโลกรัมมะเขือไข่เต่าราคาขายตั้งแต่ 28 ถึง 36 บาทต่อกิโลกรัมมะเขือพวงราคาขายตั้งแต่ 30 ถึง 35 บาทต่อกิโลกรัมมะเขือยาวราคาขายตั้งแต่ 24 ถึง 28 บาทต่อกิโลกรัมมะเขือลิงราคาขายตั้งแต่ 20 ถึง 24 บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเปราะราคาขายตั้งแต่ 28 ถึง 30 บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่ถูกนะครับ 28 ถึง 30 นะครับสำหรับราคามะเขือเปราะวันนี้นะครับ ก็โอเคเลยนะครับมะเขือลายราคาขายตั้งแต่ 28 ถึง 32 บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเหลืองราคาขายตั้งแต่ 20 ถึง 23 บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศท้อผลใหญ่ราคาขายตั้งแต่ 34 ถึง 36 บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศสีดาราคาขายตั้งแต่ 24 ถึง 30 บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศราชินีราคาขายตั้งแต่ 60 บาทต่อกิโลกรัมลูกน้ำเต้าราคาขายตั้งแต่ 16 ถึง 20 บาทต่อกิโลกรัมแตงกวาราคาขายตั้งแต่ 22 ถึง 28 บาทต่อกิโลกรัมแตงร้านราคาขายตั้งแต่ 25 ถึง 26 บาทต่อกิโลกรัมช่วงนี้แตงนะครับ ราคาดีนะครับ แตงกวาแตงร้านนะครับ ราคาดีก็เป็นช่วงเรียกว่าปลายรุ่นนะครับผมนะครับ เป็นช่วงท้ายๆรุ่นนะครับของแตงนะครับช่วงนี้นะครับ ก็ออกน้อยหน่อยนะครับ ราคาก็จะแพงนะครับ ประกอบกับน่าจะเกิดจากช่วงนี้ฝนตกชุกหน่อยนะครับ บางพื้นที่ก็เป็นที่ต่ำๆก็จะทำให้น้ำนะครับ เข้าท่วมแปลงแตงกวาแตงร้านได้นะครับ ผมก็อาจจะทำให้ราคาสูงขึ้นนะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ แตงโมอ่อนราคาขายตั้งแต่ 23 ถึง 25 บาทต่อกิโลกรัม กระชายซอยราคาขายตั้งแต่ 120 บาทต่อกิโลกรัม กระชายหัวราคาขายตั้งแต่ 120 บาทต่อกิโลกรัม ขิงซอยราคาขายตั้งแต่ 35 บาทต่อกิโลกรัม ขิงอ่อนราคาขายตั้งแต่ 20 บาทต่อกิโลกรัม ขิงแก่ราคาขายตั้งแต่ 65 บาทต่อกิโลกรัม ตะไคร้ราคาขายตั้งแต่ 12 บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไม่ตัดจุกราคาขายตั้งแต่ 62 บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอมราคาขายตั้งแต่ 60 ถึง 90 บาทต่อกิโลกรัมต้นหอมก็ไม่ถูกนะครับ60 ถึง 90 เนี่ยราคาดีนะครับ ต้นหอมนะครับ เกษตรกรท่านใดที่ปลูกหอมนะครับในช่วงนี้นะครับ เก็บเกี่ยวออกสู่ตลาดก็ดีใจนะครับได้ราคาดีนะครับผมผักชีไทยราคาขายตั้งแต่ 170 ถึง 180 บาทต่อกิโลกรัม ผักชีลาวราคาขายตั้งแต่ 60 ถึง 70 บาทต่อกิโลกรัมผักชีลาวนี่โห นะครับ ใครมีเก็บออกสู่ตลาดในช่วงนี้นะครับ โอ้นะครับ ราคาดีเลยนะครับผมนะครับ 60 ถึง 70 นะครับผม หน้าสวนก็อยู่ราวๆ 40-50 นะครับ ก็โอเคนะครับผมนะครับ ผักชีฝรั่งราคาขายตั้งแต่ 24 ถึง 30 บาทต่อกิโลกรัม ใบสะระแหน่ราคาขายตั้งแต่ 80 ถึง 100 บาทต่อกิโลกรัมโอ้ใบสะระแหน่วันนี้โอ้โหนะครับ แพงมากเลยนะครับวันนี้ <laughs> นะครับใบสะระแหน่นะครับ ใช้เยอะนะครับในพวกอาหารพวกโดยเฉพาะเมนูอาหารอีสานนะครับ ใบสะระแหน่พวกลาบพวกก้อยพวกนี้นะครับ ใช้เยอะนะครับ ก็ดีใจนะครับสำหรับเกษตรกรนะครับที่ใครปลูกสะระแหน่นะครับ เป็นอาชีพนะได้ราคาดีมากเลยนะครับ วันนี้พริกขี้หนูสวนราคาขายตั้งแต่ 80 บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาเขียวราคาขายตั้งแต่ 25 บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาแดงราคาขายตั้งแต่ 35 บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าแดงราคาขายตั้งแต่ 50 บาทต่อกิโลกรัม พริกมันราคาขายตั้งแต่ 50 บาทต่อกิโลกรัม พริกยำแดงราคาขายตั้งแต่ 60 บาทต่อกิโลกรัม พริกยำเขียวราคาขายตั้งแต่ 30 บาทต่อกิโลกรัม พริกหยวกราคาขายตั้งแต่ 80 บาทต่อกิโลกรัม พริกเหลืองนะครับ 120 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ผมไปดูที่ตลาดศรีเมืองนะครับ ตลาดไทยนั้น 70 ถึง 90 นะครับที่ตลาดไทย แต่ที่ตลาดศรีเมืองนี่ แพงมากนะครับ 120 บาทต่อกิโลกรัมนะครับวันนี้นะครับพริกไทยอ่อนราคาขายตั้งแต่ 80 บาทต่อกิโลกรัม พริกเขียวซุปเปอร์ฮอตราคาขายตั้งแต่ 50-60 บาทต่อกิโลกรัม พริกแดงซุปเปอร์ฮอตราคาขายตั้งแต่ 50-60 บาทต่อกิโลกรัมพริกซุปเปอร์ฮอตในช่วงนี้ก็ราคาทรงๆตัวนะครับ อยู่ประมาณนี้แหละนะครับ50 60 70 ประมาณนี้แหละนะครับ ก็ยังไม่ได้ขยับขึ้นนะครับ พวกพริกแดงต่างๆนะครับ ก็ราคาก็ยังคงทรงตัวนะครับ เพราะว่าก็ยังมีพริกนะครับออกสู่ตลาดอยู่เรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะช่วงนี้ก็จะเป็นต่างๆ พวกตระกูลพริกขี้หนูก็ราคาก็ทรงตัวนะครับผมนะครับมะนาวเบอร์เล็กราคาขายตั้งแต่1บาท50สตางค์ต่อลูกมะนาวเบอร์กลางราคาขายตั้งแต่2บาท50สตางค์ต่อลูกมะนาวเบอร์ใหญ่ราคาขายตั้งแต่3บาทต่อลูกลูกมะกรูดราคาขายตั้งแต่20บาทต่อกิโลกรัมหอมแดงไม่ตัดจุกราคาขายตั้งแต่65บาทต่อกิโลกรัมใบมะกรูดราคาขายตั้งแต่50บาทต่อกิโลกรัมใบแมงลักราคาขายตั้งแต่40-60 บาทต่อกิโลกรัมใบโหระพาราคาขายตั้งแต่ 50-60 บาทต่อกิโลกรัมใบกะเพราราคาขายตั้งแต่ 20-25 บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานป่าราคาขายตั้งแต่80 บาทต่อกิโลกรัมผักปลังราคาขายตั้งแต่10 บาทต่อกิโลกรัม แตงไทยอ่อนราคาขายตั้งแต่14ถึง30 บาทต่อกิโลกรัม พวกใบแมงลักใบกะเพราใบโหระพานะครับช่วงนี้ก็ราคาดีนะครับอยู่ในเกณฑ์ดีมากเลยนะครับก็เพราะว่าเป็นในช่วง ช่วงปลายฤดูฝนนะครับ ต้นผักกะเพราใบแมงลักอะไรพวกนี้นะครับ ก็เริ่มที่จะแก่ตัวแล้วก็เด็ดก้านเด็ดใบเอาไปขายออกสู่ตลาดมันก็ยังน้อยนะครับ ก็มีน้อยนะครับ ก็ราคาก็เลยปรับขึ้นนะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ เกษตรกรก็คงจะเตรียมที่ดินแล้วก็ รอ เพาะปลูกในฤดูกาลถัดไปก็คือต้นฤดูหนาวที่จะมาถึงนี่เองนะครับผมก็ขอให้เกษตรกรนะครับทุกท่านนะครับ ก็จงสู้ๆไปด้วยกันนะครับผมนะครับแล้วก็อีกหน่อยก็ จะถึงฤดูกาลนะครับในการปลูกผักนะครับ ก็คือพวก ต้นฤดูหนาวเป็นพวกผักอายุสั้นนะครับ พวกใบแมงลักใบกะเพราใบโหระพานะครับ พวกผักต่างๆนะครับ ผักกาดต่างๆนะครับ พวกพริกพวกอะไรนี่แหละนะครับมะเขือพวกนี้ก็ เริ่มที่จะปลูกในช่วง ปลายฝนต้นหนาวนี่แหละนะครับ ก็จงเตรียมดินนะครับ เตรียมดินเตรียมอะไรไว้นะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับผมนะครับได้สู้ๆไปด้วยกันนะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะได้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ผมลุงชัยหัวใจเกษตรนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับ แบ่งปันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ น่าจะถูกถอน พริกจินดานะครับออกเยอะนะครับพริกจินดาช่วงนี้นะครับ ก็เลยส่งผลให้พริก